ลิเวอร์พูล หรือบาเยิร์น อลอนโซ่กลายเป็นข่าวใหญ่ในซัมเมอร์นี้ ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฟุตบอลไดเรกขอเสนอ ลิเวอร์พูล หรือบาเยิร์น อลอนโซ่กลายเป็นข่าวใหญ่ในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลได้รับการเตือนว่าเมื่อบาเยิร์น มิวนิกต้องการโค้ช พวกเขามักจะได้โค้ชที่ต้องการ ขณะที่ทั้งสองสโมสรแข่งขันเพื่อคว้าตัวซาบี อลอนโซ่ ลิเวอร์พูลและบาเยิร์นจะต้องแต่งตั้งผู้จัดการทีมใหม่ในฤดูร้อนนี้ เนื่องจากเจอเก้น คล็อปประกาศว่าจะอำลาหลังจากจบฤดูกาลนี้ ขณะที่ทีมเยอรมันประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าโทมัส ทูเคิลจะออกจากสโมสรเมื่อฤดูกาลสิ้นสุด อลอนโซซึ่งเคยเล่นให้กับทั้งสองทีม ได้กลายเป็นเป้าหมายหลักของทั้งบาเยิร์นและลิเวอร์พูล โค้ชหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปีคือหนึ่งในโค้ชที่ได้รับการประเมินสูงในยุโรป ด้วยผลงานการพาทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นขึ้นนำเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาห่างจากบาเยิร์น สิบ คะแนน ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก สิบ เกม ลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอดีตนักเตะทีมชาติสเปน แต่ตามการเปิดเผยจากผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีม จานลูก้า ดิมาซิโอ บาเยิร์นกำลังเร่งเครื่อง และใช้ความสัมพันธ์ของอลอนโซกับอดีตประธานสโมสรอูลี่ เฮอร์เนตเพื่อพยายามปิดดีล เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมคิดว่าลิเวอร์พูลอยู่ข้างหน้าบาเยิร์น มิวนิกสำหรับซาบี อลอนโซ แต่ตอนนี้บาเยิร์น มิวนิกกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เพราะพวกเขาคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่สมบูรณ์แบบสำหรับอนาคต ดิมาซิโอ กล่าว ณ ตอนนี้มิวนิกอยู่ข้างหน้าลิเวอร์พูล และซาบีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮอนเนส และฮอนเนสตัดสินใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคว้าตัวเขา ในขณะที่บาเยิร์นก้าวหน้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารด้วยการชนะลาซิโอด้วยสกอร์รวม สามต่อหนึ่ง โดยมีแฮร์รี่ เคนทำคนเดียว สอง ประตู ด้วยการที่เลเวอร์คูเซ่นนำห่างในบุนเดสลีกา แชมเปี้ยนลีกดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของบาเยิร์นในการหลีกเลี่ยงฤดูกาลที่ไม่มีถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ดทับสิบสอง ในขณะที่ลิเวอร์พูลได้คว้าถ้วยคาราบาวคัพมาแล้วในฤดูกาลนี้ นำเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกและยังอยู่ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพและยูโรปาลีก โดยคล็อปตั้งใจที่จะปิดฉากการคุมทีมอย่างสวยงาม ข่าวนี้ยังได้รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่ลิเวอร์พูลได้รับการสนับสนุนอย่างใหญ่หลวงเมื่อโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กลับมาซ้อมเต็มที่แล้ว และการที่ทีมวูฟมีผู้เล่นปีก เปโดเนโต ซึ่งกำลังถูกตามล่าโดยอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล ด้านบาเยิร์นมิวนิกได้วางตัวโรแบร์โต เดแซบี้ ผู้จัดการทีมไบรตันเป็นหนึ่งในรายชื่อสั้นๆ แต่ยังมีข้อกังวลอยู่สองประเด็น การแข่งขันที่ร้อนแรงระหว่างลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกในการแย่งชิงตัวซาบี อลอนโซเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของสโมสรใหญ่ๆ ในการเสริมสร้างทีมและทำให้ฤดูกาลหน้าน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น การตัดสินใจของอลอนโซในท้ายที่สุดอาจมีผลกระทบที่สำคัญต่อทั้งสองทีม และอาจกำหนดทิศทางของพวกเขาในฤดูกาลหน้า ในการล่าตัวซาบี อลอนโซ่ อดีตมิดฟิลด์ชื่อดัง ทั้งบาเยิร์น มิวนิก และลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการอย่างเข้มข้น โดยบาเยิร์นมีแนวโน้มที่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบ อาศัยความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอูลี่ เฮอร์เนต อดีตประธานสโมสร และการไม่ลังเลในการจ่ายค่าฉีกสัญญา ตามที่ผู้เชี่ยวชาญดิมาซิโอรายงาน สิ่งนี้ทำให้บาเยิร์นมีโอกาสสูงในการคว้าตัวเขาเพื่อนำทีมสู่ฤดูกาลใหม่ หลังจากที่พวกเขาประกาศว่าโทมัส ทูเคิลจะออกจากสโมสรเมื่อจบฤดูกาลนี้ เกร็ดความรู้จากข่าวนี้คือซาบี อลอนโซ มีผลงานการคุมทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาจนทีมมีลุ้นแชมป์เป็นครั้งแรก ทำให้เขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่ได้รับการจับตามองสูงสุดในยุโรปณขณะนี้ การแข่งขันเพื่อคว้าตัวซาบี อลอนโซเข้ามารับหน้าที่กุนซือใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการโค้ชที่มีความสามารถพิเศษในการสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จ ทั้งลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกต่างมองเห็นศักยภาพในตัวอลอนโซที่ไม่เพียงแต่มีประสบการณ์ระดับสูงในฐานะนักเตะ แต่ยังพิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้จัดการทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซนด้วยผลงานที่โดดเด่น การตัดสินใจของเขาจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของทั้งสองสโมสรอย่างไม่ต้องสงสัย ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจคือ การที่อลอนโซพาเลเวอร์คูเซนนั่งแท่นจ่าฝูงบุนเดสลีกา นอกจากนี้การที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอูลี่ เฮอร์เนต อดีตประธานบาเยิร์นมิวนิก ทำให้มีแนวโน้มว่าอลอนโซอาจเลือกย้ายไปบาเยิร์นมากกว่า ทั้งนี้ความสามารถในการดึงดูดและพัฒนานักเตะระดับเยาวชนของอลอนโซถือเป็นสินทรัพย์ที่ทั้งสองสโมสรต้องการเพื่อสร้างทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต การต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อชิงตัวซาบี อลอนโซเข้าร่วมทัพทำให้เราได้เห็นถึงการแข่งขันที่ไม่เคยหยุดนิ่งในวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นบนสนามหรือนอกสนาม แต่ละสโมสรต่างมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการพัฒนาทีมให้ดียิ่งขึ้น และการที่ซาบี อลอนโซมีศักยภาพในการเป็นผู้นำทีมสู่ความสำเร็จ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุด สำหรับแฟนๆ ฟุตบอลที่ติดตามเรื่องนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองใต้คลิปนี้กันครับ เรามาคุยกันว่าคุณคิดยังไงกับการเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมในการแย่งชิงซาบี อลอนโซ และมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางที่เขาควรเลือกไป เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ และผมตั้งตารอที่จะได้ยินความคิดเห็นจากทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ